สามวันต่อจากนี้ไปนะครับ คือวันที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ เกิดวันอะไรมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่างมากเป็นพิเศษ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไป การงานการเงินโชคลาภร่ำรวยดีหรือไม่มาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงในช่วง สาม วันต่อจากนี้ไปนะครับ วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาวิเคราะห์กันว่าแนวโน้มของดวงเกิดวันอะไร มีโอกาสดีจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามอง มีโชคลาภ มีทรัพย์สิน มีรายได้ มีการเงินที่โดดเด่นขึ้นมา หรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง รวมทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหา มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่า มาดูกัน เราจะมาวิเคราะห์กันเป็นแนวทางกว้างๆ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า ติดต่อเข้ามาได้ครับเอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในช่วง สาม วันต่อจากนี้ไปนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกิดวันอะไรดีเด่นมั่นคงร่ำรวย หรือว่ามีอะไรที่จะต้องระวังมาดูกันครับเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์นะครับ ชาววันอาทิตย์ สาม วันต่อจากนี้ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรค หรือว่าโชคลาภความร่ำรวย การเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับชาววันอาทิตย์ในช่วง สาม วันนี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมา นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้น การตัดสินใจ และอนาคตสดใสขึ้น แต่จุดที่ไม่ควรมองข้ามก็ยังมีนะครับ อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่ง ต้องแก้ไขต้องดูแลเป็นพิเศษส่วนรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็น ราชินีพระจันทร์ High Priestess นะครับ ดวงแบบนี้คือดวงของความยุ่งยากสำหรับสุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับ แต่ในด้านหนึ่งก็คือว่าความโดดเด่นด้วย เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นที่น่าพอใจเป็นที่ประทับใจของคนที่เขามาร่วมงานหรือว่ามา ทำมามีกิจกรรมร่วมกับท่าน การสื่อสารการแสดงออกงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะความบันเทิงก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วย เป็นที่มาของรายได้เป็นที่มาของชื่อเสียงความพออกพอใจ แต่เวลาอยู่คนเดียวก็จะเกิดความเครียด มีความกังวล ปัญหาความรักไม่ลงตัว ปัญหาความคิดเยอะๆ สับสน แล้วก็มีเรื่องของสุขภาพทางด้านจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นสองเหรียญเรื่องของการบริหารการเงิน ในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับ เริ่มต้นจากการจัดสรรการวางแผนการลงทุนการจับจ่ายใช้สอยการแสวงหาการเงิน ที่เป็นระบบมากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคง ให้กับท่านในเรื่องของ การเงินนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น The World จะมีโอกาสที่ดี มีบรรยากาศใหม่ๆ มีชีวิตที่ดีขึ้นในช่วงสามวันนี้นะครับ ถ้ามองไปถึงเรื่องของการงานท่านก็จะมีโอกาสที่ดีได้งานรับงานใหม่แก้ไขปัญหาของการงานได้เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามองถึงเรื่องของการเงินนะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมาก มีเงินใช้จ่าย มีความมั่นคง มีความร่ำรวยในเรื่องของการเงินเข้ามา ถ้ามองถึงเรื่องของความรักชีวิตที่จะดีขึ้นก็มีโอกาส จะแก้ไขปัญหาจะเปลี่ยนแปลงจุดที่ไม่ดีได้ แล้วก็ก้าวสู่ความสมบูรณ์ได้ในช่วงสามวันนี้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาการที่ท่านจะมีโอกาสในการที่จะ ผ่านอุปสรรค ก็เปิดกว้างขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านจะมีแนวโน้มที่ดีๆในการที่จะเติบโตในการที่จะทำงานในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะมองไปถึงจุดใด สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับ มีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับการที่ท่านจะพบโอกาสใหม่ๆก็เปิดกว้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความมีโชคลาภความมีโอกาสที่ดีๆแม้ว่าสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์อาจจะสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเวลาอยู่คนเดียวก็จะมักจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดความทุกข์ความกังวลรวมทั้งการตัดสินใจที่อาจจะไม่ลงตัวเกี่ยวกับความรัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะผ่านปัญหาโอกาสที่ท่านจะก้าวไปสู่จุดของความมั่นคงโชคลาภทรัพย์สินรายได้การงานการเงินและชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงสามวันนี้ก็เปิดกว้างขึ้นมีความเป็นไปได้ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ สามวันต่อจากนี้ไปนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้าง จะมีโชคลาภหรือไม่มีโอกาสที่ดีๆหรือไม่มาดูกันครับ คนวันจันทร์นะครับมีเส้นทางที่ดีนะครับนั่นคือ ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ก้าวสู่ความสมบูรณ์ในช่วงสามวันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ ห้าถ้วย ห้าถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกอาจจะสับสนบ้างการรอคอยเกี่ยวกับความรักอาจจะมาไม่เหมือนที่คิด ไม่ตรงกับที่ ต้องการก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยขึ้นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดของท่านด้วยนะครับสิ่งที่คาดหวัง คือบางอย่างก็มีโอกาสที่ได้รับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะมองข้ามจุดที่ดีไป ไปมองที่จุด อาจจะเป็นความที่มันไม่เหมือนที่คิดก็อาจจะเกิดปัญหาได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Emperor นี่ดวงเด่นมากๆสำหรับชาววันจันทร์นะครับในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะดีขึ้น การงานโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษตำแหน่งงานใหญ่โตขึ้นรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญก้าวหน้าสู่ความรุ่งเรือง มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ที่ดีมากการติดต่อกับชาวต่างชาติในเรื่องของการงานก็จะ ประสบผลสำเร็จ ในเรื่องของความรัก ก็มีอนาคตสดใสมีความหวังความรักมั่นคง การเงินดีเยี่ยมรับทรัพย์อย่าง มีความสมบูรณ์มีความร่ำรวยนะครับมีชื่อเสียงมีบารมีตามมาด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาการยังมี สำหรับเราที่เป็นคนต้องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงสามวันนี้ก็มีโอกาสนะครับศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นคนที่ ใส่ใจในการเรียนรู้ก็จะมีโอกาสมากขึ้นในอีกด้านหนึ่งคือคนที่ดูแล ลูกน้องพนักงานบริวารลูกศิษย์ลูกหาตามบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีโอกาสได้ทำงานเต็มที่นะครับในส่วนที่รับผิดชอบ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสตาร์ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ล้มเหลวจะได้รับการแก้ไขชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมโชคลาภทรัพย์สินรายได้ดีขึ้นครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับจะมีดวงของ Emperor นั่นคือดวงของจักรพรรดิ ดวงคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีมีทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นการติดต่อเจรจากับชาวต่างชาติในเรื่องของการงานก็ประสบผลสำเร็จ การติดต่อในเรื่องของความรักการสื่อสารเรื่องของความรักก็จะสมหวังจะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ชีวิตก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับและที่สำคัญจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีโชคลาภมีการงานการเงินที่มั่นคงต่อไปครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร สามวันต่อจากนี้ไปคือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเส้นทางการงานการเงินความรักอุปสรรคจะเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอังคารนะครับสามวันนี้เด่นดีสุดเยี่ยม ยอด ยอดเยี่ยมนะครับดีมากๆมีโอกาสพบกับชีวิตใหม่มีโอกาสที่จะก้าวพ้นปัญหา และมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่ๆหลังงามๆด้วย ถ้ารอคอยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง นั่นคือราชาเหรียญนะครับ การงานจะ มั่นคงขึ้น สุภาพบุรุษชาววันอังคารนะครับเป็นนักบริหารเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความรอบคอบในการดูแลกิจการทำงานเป็นระบบมากขึ้น จัดการการทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการติดต่อเจรจาธุรกิจการค้าขายการสร้างโอกาสต่างๆก็จะมีโอกาสที่ดีต่อไปนะครับ และทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับนี่คือโอกาสที่ดีในเบื้องต้นในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นแปดถ้วย ใครที่มีปัญหา มีอุปสรรคนะครับท่านก็จะมีโอกาสที่ดีในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาผ่านอุปสรรคได้ชีวิตจะดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความก้าวหน้าดีขึ้นความสมบูรณ์ก็จะตามมาความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายและผ่านพ้นได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีเหรียญ นี่ก็เป็นความสมบูรณ์ ของสุภาพสตรีชาววันอังคารด้วย มีงานมีเงินมีความรักเติมเต็มเข้ามาตลอดครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่า โชคลาภสำหรับชาววัน อังคารนะครับเป็นแปด ไม้เท้านะครับ มีโอกาสที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่โอกาสของการงานจะขยับขยายสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ให้เติบโตต่อไป และที่ตามมาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะ ได้เงิน ได้อสังหาริมทรัพย์มีบ้านมีที่ดินมีความมั่นคงขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับการงานการเงินความรักดูดีโดดเด่นมั่นคงขึ้นร่ำรวยขึ้นไม่ว่าทำงานส่วนตัวงานอิสระไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีสิ่งใดที่ผิดพลาดสิ่งใดที่ล้มเหลวมีโอกาสที่จะแก้ไขแล้วก็ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นโดดเด่นมั่นคงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิมครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธ สามวันต่อจากนี้ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรอุปสรรคมีหรือไม่ โชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับ จุดดี คือการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงที่ มีอุปสรรคมาก่อนหน้านี้ แต่จุดที่ควรระวังคือปัญหาเฉพาะหน้ายังมีนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ เก้าดาบนะครับเก้าดาบคือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้เจอความเครียด อาจจะมาจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีผลกระทบทำให้จิตใจไม่สบายมีความกังวลและรวมทั้งเรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าไม้เท้า สำหรับชาววันพุธนะครับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับนั่นคือความขัดแย้งด้วยการทะเลาะวิวาทด้วยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยในช่วงนี้นะครับต้องหนักแน่นต้องใจเย็นๆต้องมั่นคงอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับก็เป็นเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ความคิดว้าวุ่นสับสนวุ่นวายนะครับในช่วงนี้บางทีก็คิดเยอะเกินไปนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นหกถ้วย นี่คือโอกาสที่ดีนะครับ อะไรที่ผิดพลาดอะไรที่เป็นปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สามารถจัดการแก้ไขได้การงานที่ไม่ดีที่มีอุปสรรคนะครับก็จะจัดการได้แก้ไขได้มีงานใหม่งานสำคัญสำคัญเข้ามาพลิกสถานการณ์ได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินสำคัญในช่วงสามวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบฟลุกๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่รู้ตัว สิ่งของมีค่าที่หาไม่เจอที่ทำท่าว่าหายไป มีโอกาสได้กลับคืนมาคนรักก็กลับมาด้วยในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงขึ้นได้รับโชคลาภมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับอาจจะมีปัญหาความยุ่งยากการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับหรือไม่ก็มีความเครียดจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น หนักแน่นมั่นคงแก้ไขปัญหาและเป็นโอกาสของท่านในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆให้สำเร็จให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้การงานจัดดีขึ้นการเงินรับเงินแบบฟุกๆมีโชคลาภสิ่งของมีค่ากลับมาคนรักกลับมาเป็นบรรยากาศชีวิตที่ดีขึ้นครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีสามวันต่อจากนี้ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคมีอะไรบ้างโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับสามวันต่อจากนี้ไปนะครับมีโอกาสเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆการรอคอยจะได้รับโอกาส เริ่มต้นได้ดีนะครับแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของอารมณ์จุกจิกยุ่มยิ้มอยู่ในบางเรื่องบางอย่างแต่บรรยากาศทั่วๆไปจะเริ่มดีขึ้นมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาลูกหลานบริวารร่วมกันทำอะไรดีๆมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม และโชคลาภก็ไม่เลว ส่วนรายละเอียดของดวงสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น หก ไม้เท้านะครับ สิ่งที่รอจะได้รับ การงานที่รอบางคนสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้ทดสอบอะไรต่างๆไว้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับและก็เริ่มต้นได้ในช่วงนี้นะครับงานดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินด้วยก็จะเริ่มดีมีรายรับมีความมั่นคงต่อไปนะครับและความรักก็จะเริ่มมีโอกาสที่ดีนั่นคือการรอคอยจะเริ่มได้รับโอกาสครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับเรื่องอารมณ์ความเครียดความหงุดหงิดความไม่พอใจอ่อนไหวง่ายในช่วงสามวันนี้นะครับก็ต้องระวังในส่วนนี้นะครับบางทีคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักมากๆมักจะไม่เหมือนที่คิดก็จะเป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับจะมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของการทำกิจกรรมใหม่ๆลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นและโอกาสใหม่ก็จะตามมานะครับมีความสนุกสนานมีความบันเทิงเต็มที่นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสามเหรียญ โอกาสดีมีโชคลาภคิดเงินได้เงินและเป็นซิกเซนส์สัมผัสพิเศษด้วยสำหรับคนวันพฤหัสบดีรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินจึงจะมีโอกาสด้วยนะครับเป็นสัมผัสพิเศษ นะครับสำหรับคนวันพฤหัสบดี สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับการรอคอยจะสมหวัง รองานรอเงินรอคนรักความรักก็จะดีขึ้นได้รับงานมีเงินและก็เริ่มต้นความรักได้ดีมีงานใหม่ๆเข้ามามีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับมีความสุขมีความสมหวังมีความร่าเริงด้วยแม้ว่าบางคนจะหงุดหงิดอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญเงินเข้าตลอดในช่วงสามวันนี้นะครับมีโชคลาภคือเงินไม่ขาดมือนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์สามวันต่อจากนี้ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานการเงินความรักอุปสรรค จะเป็นอย่างไรโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันศุกร์นะครับสามวันต่อจากนี้ไปนะครับชีวิตจะมีจุดเปลี่ยน มีการพลิกชีวิตได้ค่อนข้างจะมาก การเริ่มต้นที่ดีมีโอกาสคืออาจจะจุดตกต่ำจุดล้มเหลวท่านสามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ได้ ส่วนรายละเอียดของดวงชาววันศุกร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนี่คือแฮงแมน มาดูจุดนี้ก่อนนะครับในจุดของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงกลับด้านของชีวิตอย่างมากเป็นพิเศษ เปลี่ยนงานเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรที่เป็นปัญหาพลิกกลับได้เริ่มต้นใหม่ได้พลิกชีวิตได้แต่ในช่วงสามวันนี้นะครับควรจะรอบคอบไม่ควรประมาทเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับมาเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อที่จะก้าวไปสู่ สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมการรอคอยต่างๆนะครับก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีแนวโน้มที่จะชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น สี่ไม้เท้านะครับนั่นคือการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆนะครับ งานที่รอก็จะเริ่มได้ดีขึ้นมีโอกาส แล้วก็เริ่มต้นได้งานหรือไม่ก็มีอาชีพใหม่ๆเข้ามาการเงินที่รอด้วยก็จะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันความรักด้วยนะครับคือมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสานต่อให้เกิดความสำเร็จต่อไปได้เป็นบรรยากาศที่ดีเข้ามาต่อเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเจอกันที่มันอาจจะพลิกชีวิตแต่การเริ่มต้นที่ดีก็ยังมีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับจะมีโอกาสที่ดี ในการเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรในสิ่งที่ดีๆนั่นแหละการงานการเงินความรักโชคลาภทรัพย์สินรายได้เริ่มต้นมีโอกาสครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วง สามวันต่อจากนี้ไปนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตค่อนข้างจะมากกลับหน้ามือเป็นหลังมือแบบพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็ว แต่การเริ่มต้นที่ดี ก็มีโอกาสนะครับเริ่มต้นงานเริ่มต้นมีรายได้เริ่มต้นของความรัก และก็สานต่อสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้เริ่มต้นได้นะครับและที่สำคัญมีโอกาสใหม่ๆรออยู่รวมทั้งเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ สามวันต่อจากนี้ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การงานการเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันเสาร์ครับในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับดูเหมือนว่าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าปัญหา ยังมีต้องแก้ไข อาจจะเรื่องของอารมณ์ด้วยหวั่นไหว หรือไม่ก็เหนื่อยท้อแท้นะครับแต่อย่างไรก็ตามชีวิตยังเดินหน้าต่อไปหยุดนิ่งไม่ได้จะมีโอกาสที่ดี ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีนะครับรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือราชา ถ้วยนะครับในบรรยากาศสามวันต่อจากนี้ไปนะครับอาจจะมีช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกอ่อนแออ่อนไหวเหนื่อยหรือไม่ก็รอโอกาสรอใครสักคนหนึ่งรอที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแม้ว่าจะเหนื่อยอย่างไรก็ตามในภาพรวมแล้วชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป และโอกาสของท่านก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าจะหมดหวังโดยสิ้นเชิงนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดดาบนี้ต้องระวังคนนะครับคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหาให้กับท่านในช่วงสามวันนี้นะครับอาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดความผิดพลาดเกิดการทะเลาะวิวาท ได้นะครับรวมทั้งเสียการเสียงานด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นอัศวินดาบ แม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อไป จะมีการเปลี่ยนแปลงมีความเคลื่อนไหวเข้ามาหลายด้านนะครับอาจจะมี งานบางงานที่ต้องรีบสะสางต้องแก้ไขอาจจะมีการเดินทางเข้ามาด้วยเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานคือแม้ว่าจะเหนื่อยแต่หยุดไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อไปเคลื่อนไหวแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านอาศัยความมานะความพยายามเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ดีต่อไป ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสบ้างแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น Justice นะครับ Justice คือโอกาสที่ดี ในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้ดีขึ้นนะครับ ข้อผิดพลาดความไม่เข้าใจกรณีที่ไม่ถูกต้อง เราสามารถที่จะจัดการได้ในช่วงนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็แก้ไขแล้วโอกาสใหม่ๆก็จะตามมานะครับมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสัญญามีกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์ในช่วงสามวันต่อจากนี้ไปนะครับชีวิตคือการเดินหน้านะครับต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การที่ตัดสินใจลงมือแก้ไขมั่นคงก็จะเป็นโอกาสของท่านในการที่จะผ่านปัญหาต่างๆด้วยแต่ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้นะครับโอกาสคือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นกว่าเดิมทำสัญญาใหม่เจรจาอะไรใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นมีโอกาสที่ดีขึ้นสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องราวของดวงในช่วงสามวันนี้นะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในดวงของวันเกิดแต่ละวันนะครับบอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆแล้วก็จะเป็นอย่างไรบ้างแก้ไขอย่างไรมีโชคลาภหรือไม่ก็เอาไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เป็นการสร้างกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเรื่องช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้มีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังร่ำรวยรับทรัพย์โชคใหญ่ๆมีเงินจำนวนมากๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ